เพราะทำให้คุณคิดว่าการกินแหนงแคลงใจกัน เปรียบเสมือนแก้วที่มีรอยร้าว แทนที่คนรักจะมีจิตสำนึก มาประสานรอยร้าวให้เป็นเนื้อเดียวกัน ที่ไหนได้ เขากลับเปิดใจให้มือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ แบบนี้ถือว่าไม่รักกันจริง เพราะแบบนี้จึงทำให้คุณฉุดคิดว่าไม่อยากทำดีกับเขาอีกแล้ว เพราะทำดีกับเขาไปเขาคงไม่เห็นค่า มิหนำซ้ำจะทำให้เขาคิดว่าคุณเป็นของตายสำหรับเขา ไม่มีปัญญาไปไหน รักเขาหัวปักหัวปั๊ม ซึ่งคุณทนไม่ได้ถ้าคนรักจะคิดแบบนี้กับคุณ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณ และซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่ามาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีเมถุน เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน เรื่องมีอยู่ว่า ราศีเมถุนบางคนที่มีเรื่องบาดหมางใจกับคนรัก วันนี้คุณลังเลใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือแม้กระทั่งราศีเมถุนที่ไม่คิดจะเลิก ก็ยังไม่วายสับสนลังเลใจค่ะ ว่าคุณควรจะทำดีกับคนรักเหมือนเดิม หรือปล่อยเขาไปตามยถากรรม ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไป support เขาอีกแล้ว เขาจะเป็นจะตายก็เรื่องของเขา ถ้าคุณคิดว่าจะปล่อยให้คนรักอยู่ด้วยตัวเอง คุณจะไม่สนใจไม่ใยดีไม่ support เขาอีกแล้ว เพราะคุณอยากจะดูน้ำหน้าเขา เขาจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีคุณคอยช่วยเหลือ ถ้าคุณทำแบบนั้นจริงๆ คนรักต้องว่าคุณใจดำแน่ๆ ซึ่งถ้าหากว่ายังคงอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คุณจะทนเห็นคนรักเขาลำบากต่อหน้าต่อตาได้ไหม ซึ่งบางทีราศีเมถุนก็มักมีความขัดแย้งกับตัวเอง ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดไหน ถึงจะเหมาะสมที่สุด ครั้นคุณจะกลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิม เคยดูแลคนรักอย่างไร ก็รับผิดชอบเหมือนเดิม เหมือนที่เคยทำมา ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องแยกแยะ ระหว่างเรื่องบาดหมางใจกัน กับภาระหน้าที่ที่เคยรับผิดชอบ แต่คิดอีกทีคุณก็ยังทำใจไม่ได้ กับเรื่องราวที่บาดหมางใจกัน เพราะคนรักทำคุณแสบมาก วันนั้นที่ทะเลาะกันคุณโกรธและเกลียดเขามาก จนแทบอยากจะเลิกให้มันรู้แล้วรู้รอดไป แต่โชคชะตาก็ทำให้คุณกับเขายังเลิกกันไม่ได้ ในเมื่อว่ายังเลิกกันไม่ได้ แล้วคุณจะอยู่อย่างไรกับความสัมพันธ์ที่มีรอยร้าว และเกิดเป็นบาดแผลร้าวลึกในใจ คงใช้เวลานานกว่าจะรักษาหาย หรือไม่ราศีเมถุนบางคนเจ็บแล้วจำ เรื่องที่บาดหมางใจกันก็จะฝังใจคุณไปจนวันตาย ทำใจไม่ได้ลืมไม่ลง ปล่อยให้เป็นแผลอยู่ในใจตลอดไปก็จะเข้าทำนองว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะคะ ซึ่งจะส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า นับจากนี้ไประหว่างคุณกับคนรัก ไม่มีความสนิทใจกันเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว วันใดถ้าคุณปล่อยให้จิตใจเปราะบาง ก็อาจจะย้อนนึกถึงทั้งเรื่องราวและเหตุการณ์ คอยจี้ใจดำคุณอยู่เรื่อยไป แน่นอนก็จะกลายเป็นหอกข้างแคร่ มันจะคอยทิ่มแทงให้คุณเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็หาความสุขไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิก จึงเป็นไฟล์บังคับ เป็นสถานการณ์บังคับ ให้คุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วพยายามมองข้ามปมประเด็นปัญหานั้นไปให้ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ ถ้าคนรักยังคงมีพฤติกรรม ที่จะส่อแววเกิดปัญหานั้นขึ้นมาอีก ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึง ปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ราศีเมถุน อยู่ไประแวงไป ว่าสักวันหนึ่งจะต้องเกิดปัญหานั้นอีก เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมยังไงอย่างนั้น คิดขึ้นมาก็เบื่อโลก เบื่อชีวิต ทุกวันนี้คุณอยู่กับปัญหาเดิมๆ เหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่าง ไม่เคยหลุดพ้นได้สักที และเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าเป็นเวรเป็นกรรม ก็ทำให้คุณย้อนคิดถึงอดีต ว่าถ้าหากคุณรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก คุณจะไม่ถลำลึก ไม่ตกลงปรงใจมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา แต่คิดไปก็เท่านั้นใช่ไหมคะ ราศีเมถุน เพราะว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปแล้วยิ่งถ้าหากว่าราศีเมถุนบางคนที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้ว อาจถึงขั้นมีลูกด้วยกัน สภาพนี้แหละทำให้คุณคิดว่า เหมือนคุณได้เจอเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของคนรัก ถ้าคิดแบบนี้ก็น้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง ทุกวันนี้คุณจึงรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก สุดท้ายแล้วชาวราศีเมถุน ถ้ายังคงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันต่อไป แล้วคุณไม่ดูดำดูดีเขา ก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มีช่องว่างมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งไม่ส่งผลดี ถ้าหากว่าราศีเมถุนบางคนเกิดปัญหาเรื่องการนอกใจกันขึ้นมาอีกก็จะทุกข์ซ้ำซ้อนเลยค่ะเพราะทำให้คุณคิดว่าการกินแหนงแคลงใจกันเปรียบเสมือนแก้วที่มีรอยร้าวแทนที่คนรักจะมีจิตสำนึกมาประสานรอยร้าวให้เป็นเนื้อเดียวกันที่ไหนได้เขากลับเปิดใจให้มือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แบบนี้ถือว่าไม่รักกันจริง เพราะแบบนี้จึงทำให้คุณฉุดคิดว่าไม่อยากทำดีกับเขาอีกแล้วเพราะทำดีกับเขาไปเขาคงไม่เห็นค่ามิหนำซ้ำจะทำให้เขาคิดว่าคุณเป็นของตายสำหรับเขาไม่มีปัญญาไปไหนรักเขาหัวปักหัวปั๊มซึ่งคุณทนไม่ได้ถ้าคนรักจะคิดแบบนี้กับคุณดังนั้นเลยกลายเป็นว่าราศีเมถุนสับสนและลังเลใจไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่ประเภทว่าเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากเลิกเอาล่ะราศีเมถุนคะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีเมถุนว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีเมถุน Codependency เทพคิวปิดแนะนำว่าถ้าเวลานี้คุณสับสนลังเลใจไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดไหนถึงจะเหมาะสมฉะนั้นเทพคิวปิดจึงแนะนำว่าระยะนี้คุณควรถอยออกมาจากปัญหาหนึ่งก้าวเพื่อให้คุณได้มีเวลาเป็นของตัวเองมาไต่ตองตึกตรองกับปัญหาทั้งหมดค่อยๆคิดค่อยๆวิเคราะห์ปมประเด็นปัญหาอย่างละเอียดเพื่อที่คุณจะเลือกหนทางชีวิตต่อไป แม้ว่าสุดท้ายแล้วคุณยังไม่เลิกเชื่อว่าคุณจะมี mindset ใหม่ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักต่อไปอาทิเช่นคุณอาจมีการกำหนดกฎเกณฑ์การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใหม่ แล้วในที่สุดคุณอาจค้นพบว่าความรักความสัมพันธ์ที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ในรูปแบบการครอบครองกันเป็นเจ้าของกันแต่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์เหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นพี่เป็นน้องก็จะทำให้คุณกับเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้หรือถ้าหากว่าราศีเมถุนอยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วถ้าในที่สุดแล้วคุณไม่สามารถกลับมาเป็นสามีภรรยากันได้ก็อาจจะตกลงกันว่าเป็นพ่อของลูกและเป็นแม่ของลูกช่วยกันดูแลลูกให้เขามีความอบอุ่นก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่บาดหมางใจกันอย่างรุนแรงอีกต่อไป เอาล่ะราศีเมถุนคะถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิกแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้ามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมถุนในเดือนหน้านะคะ